สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ ตัดเกรดแข้งแมนยูบุกพ่ายยังบอยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกดาวิด เดเคอาครับ ช่วงกลางครึ่งแรกมีการโชว์ในการเซฟสวยๆนะครับแล้วก็ในครึ่งหลังอีกครั้งหนึ่งส่วน2ประตูที่เสียนั้นเนี่ยโทษอะไรเจ้าตัวไม่ได้นะครับ ได้ไป 6.5 คะแนนอารอน วานบิสซาก้าเริ่มต้นเกมได้อย่างคึกคักขยันช่วยขึ้นเกมรุกแต่กลายเป็นต้นเหตุทำให้เพื่อนๆนั้นต้องเล่นด้วยความยากลำบากตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกหลังจากพยายามใส่ข้อเท้านักเตะคู่แข่งจนได้รับใบแดงได้ไป4คะแนน วิกตอร์ ลิเลิฟเริ่มต้นเกมได้ไม่ค่อยดีมากนะครับแต่ค่อยๆยกระดับฟอร์มขึ้นมาอ่านเกมได้ดีและก็ช่วยเคลียร์บอลได้หลายครั้งได้ไป7คะแนนแฮร์รี่แม็กไกวร์ผลงานในส่วนตัวถือว่าไม่เลวนะครับสามารถทำได้ดีทั้งเรื่องแท็กเกิลและก็ดวลลูกกลางอากาศแต่จังหวะเสียประตูตีเสมอเจ้าตัวมีส่วนต้องรับผิดชอบเบาๆที่ปล่อยให้บอลเนี่ยผ่านไปถึงนิโคล่าเอ็นกามาเลอร์ได้ไป7คะแนน ลุคชอครับกลายเป็นต้องแบกรับภาระเรื่องเกมรับหลังทีมเหลือผู้เล่นน้อยกว่าและจังหวะในการเสียประตูตีเสมอเจ้าตัวก็เปิดพื้นที่ฝั่งตัวเองมากจนเกินไปได้ไป6คะแนนดอนนี่ฟานเดอร์บิกไม่มีอะไรโดดเด่นมากนะครับก่อนโดนเปลี่ยนตัวออกหลังจบครึ่งแรกตามเทคนิคของโซชาได้ไป6คะแนน เฟสถือเป็นหนึ่งในนักเตะของปีศาจแดงเพียงไม่กี่คนนะครับที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าพอใจโดยในแดนกลางช่วยตัดเกมได้หลายครั้งได้ไป7คะแนน เจดอนชันโชยังคงทำได้ไม่ดีในจังหวะสุดท้ายการตัดสินใจได้ไม่ค่อยดีก่อนเดินเปลี่ยนตัวออกตามเทคนิคของโซชาหลังวานวิสก้าได้ใบแดงนะครับได้ไป5คะแนนบรูโน่ เฟร์นันด์สนี่สามารถแอสซิสต์สุดเหนือชั้นให้กับโรนัลโดจบสกอร์ลูก 1-0 แต่หลังจากนั้นมีส่วนร่วมกับเกมน้อยมากๆตามทรงบอลของเกมนะครับแต่ก็ได้ไป7คะแนนพอป็อกบาเป็นเกมที่เงียบและก็เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานสำหรับเจ้าตัวนะครับทั้งการยืนฝั่งซ้ายก่อนโยกมาเล่นตรงกลาง ได้ไป6คะแนนคริสเตียโน โรนัลโดทำประตูขึ้นนำตั้งแต่โอกาสแรกนะครับแล้วก็สามารถเล่นได้ค่อนข้างอันตรายก่อนที่จะหายไปจากเกมหลังทีมนะครับเหลือเล่น10คนโดยเฉพาะในครึ่งหลังแทบจะไม่ได้บอลเลยนะครับยกเว้นจังหวะที่แย่งบอลหลุดเข้าไปทำประตูได้ไป 7.5 คะแนนต่อไปครับตัวสำรองที่ลงมาเล่น เริ่มจากดิโอโก ดาโลครับลงเล่นแทนซานโชนาทีที่37เขาสามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีแล้วนะครับทั้งโดนเจ้าถิ่นกดดันอย่างหนักแท็กเกิลชนะถึง6ครั้งซึ่งมากที่สุดเหนือทุกคนในเกมนี้ได้ไป7คะแนนราฟาเอล วารานครับลงมาแทนดอนนี่ฟานเดอร์บิกนาทีที่46จริงๆแล้วเนี่ยไปช่วยเกมรับดูแน่นขึ้นแต่ดันเข้าสกัดไม่ทันในจังหวะเสียประตู 1-1 ได้ไป 6.5 คะแนนเจสซี่ลินการ์ดครับลงมาแทนที่โรนัลโดนาทีที่ 72 เปิดทางให้เซียซิเว่นได้พักและกลายเป็นการสร้างความเสียหายครั้งใหญ่ในนาทีที่ 90+5 นะครับที่ส่งบอลกลับหลังไม่ดีนะครับถูกจอร์แดนซีบาซิลฉกบอลไปยิงให้เจ้าถิ่นได้เฮได้ไป3คะแนนต่อไปครับเนมันยามาติดลงแทนบูโน่ เฟร์นันด์สนาที 72 ครับไม่มีอะไรโดดเด่นเช่นเดียวกันครับแต่ก็สามารถช่วยเล่นเกมรับตรงกลางให้ดูแน่นขึ้นได้ไป6คะแนนอองโตนี่มาชิอานครับลงเล่นแทนเฟสนาที 89 ไม่มีคะแนนครับ ต่อมาครับอดีตแข้งหงส์ครับชี้ว่าแมนยูยังแกร่งสู้ทีมใหญ่ไม่ได้แม้มีโรนัลโดมาเสริมทัพเดนนี่มอร์ฟี่ครับอดีตดาวเตะของหงแดงออกโรงวิเคราะห์เป็นฉากๆว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีแข้งระดับหนึ่งของโลกอย่างคริสเตียโนโรนัลโดก็ยังแกร่งสู้ทีมใหญ่อย่างเชลซีลิเวอร์พูลและก็แมนซิตี้ไม่ได้อยู่ดีครับตลอด 3-4 ฤดูกาลหลังสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมักจะมีผลงานการแข่งขันที่คาดเดาได้ยากเกิดขึ้นบ่อยครั้งบางนัดก็แผ่วไปดื้อๆแต่บางนัดกลับมายิงประตูใส่คู่แข่งแบบถล่มทลายจนรู้สึกว่าพวกเขาเป็นทีมที่มีเกมรุกโหดโคตรๆจนยากที่ต้านทานอยู่เมอร์ฟี่ได้กล่าวกับทอล์กสปอร์ตและปัญหาที่ว่านะครับจะเริ่มชัดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในฤดูกาลก่อนโดยเฉพาะที่เจอกับทีมใหญ่ระดับบิ๊กซิกเรียกได้ว่าพอเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งเข้าหน่อยกลับทำอะไรไม่ได้เลยจนต้องพ่ายแพ้แบบสู้ไม่ได้หรือว่าดีสุดนะครับก็ได้แค่แบ่งแต้มเท่านั้นเอง ทุกวันนี้เวลาเราเห็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไล่บททีมเล็กหรือว่าเป็นทีมที่มีขนาดกลางหรือว่าท้ายตารางนะครับอย่างเมามันอย่างต่อเนื่องแทบทุกสัปดาห์แต่คำถามคือพวกเขาเนี่ยจะสามารถนำความยอดเยี่ยมเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ในเวลาเจอทีมใหญ่ได้หรือเปล่าอันนี้ต้องเป็นข้อกังขาอยู่ดีแล้วก็มุมมองส่วนตัวของผมคือเด็กๆของโซชาเนี่ยยังขาดความสมดุลในหลายๆด้านทำให้ต่อกรกับทีมระดับลุ้นแชมป์อย่างเชลซีลิเวอร์พูลแมนซิตี้ไม่ได้เลยแม้มีคริสเตียโนโรนัลโดเข้ามาอยู่ด้วยก็ตามโรนัลโดอาจจะเป็นกองหน้าที่เก่งที่สุดยิงประตูมากมายแต่เขาไม่สามารถเติมความสมดุลบางอย่างที่ขาดหายไปให้กับทีมได้เพราะฉะนั้นผมจึงกล้าฟันธงว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังแกร่งไม่เท่ากับ3ทีมที่ผมเพิ่งเอ่ยชื่อไป สำหรับข่าวต่อมาครับโซชายืนยันไม่จำเป็นจะต้องโฟกัสกับจำนวนแอสซิสต์ของพอล พ็อกบาในฤดูกาลนี้โซชาได้แสดงความคิดเห็นอย่างหนักแน่นว่าไม่จำเป็นจะต้องโฟกัสที่จำนวนแอสซิสต์อันยอดเยี่ยมของพอล พ็อกบาในฤดูกาลนี้เลยเพราะรู้อยู่แล้วว่าเด็กคนนี้เก่งมากแค่ไหนสิ่งที่ทำให้ผมมีความสุขที่สุดคือพอล พ็อกบากลับมาอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่เฉียบคมเหมือนเดิมแล้วแต่นั่นเนี่ยเป็นผลจากการทำงานอย่างหนักของเขาตลอดช่วงซัมเมอร์โดยเฉพาะเรื่องการรักษาสภาพร่างกายและความฟิตโซชาได้กล่าวก่อนเกมในการปะทะยังบอยในศึก UCL เมื่อคืนที่ผ่านมาและตอนนี้เขาได้รับคำชมเชยเยอะมากในการทำแอสซิสต์เยอะและต่อเนื่องแทบทุกนัดแต่จุดสำคัญไม่ได้อยู่ที่ตัวของพอล พ็อกบาคนเดียว เพราะมีทั้งบรูโน่ เฟร์นันด์ส เมสัน กรีนวูดหรือเพื่อนร่วมทีมคนอื่นที่ได้บอลจากเขาก็จบสกอร์ได้อย่างประสิทธิภาพเต็มเปี่ยมด้วยเช่นเดียวกันผมไม่ได้พูดถึงพอล พ็อกบาในแง่ลบนะแต่เขามีทักษะฟุตบอลที่มีการจ่ายบอลเนี่ยมีความแม่นยำสูงมากๆและมีความอันตรายมากอยู่เช่นเดียวกันเพราะนอกเหนือจากการทำแอสซิสต์เขายังสามารถกระจายบอลในรอบทิศทางให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับเล่นได้อย่างได้เปรียบทุกครั้งเพราะฉะนั้นผมถึงรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องโฟกัสแค่จำนวนแอสซิสต์ที่เขาทำได้เลยโอเคละตัวเลขสูงที่มันเกิดขึ้นอาจจะเป็นประเด็นเด็ดบนโลกออนไลน์ให้ผู้คนสนใจแต่ผมรู้แล้วว่าพอล พ็อกบาเก่งแค่ไหนทำอะไรให้กับทีมได้บ้างจึงอยากชื่นชมกับทุกจังหวะในการจ่ายบอลของเขามากกว่า สำหรับข่าวต่อมาครับคอเกมแฟนแมนยูข้องใจฟีฟ่า 22 ใส่ค่าพลังกรีนวูดน้อยกว่าเฟสแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและก็คอเกมต่างๆแสดงความสงสัยที่เกมฟุตบอลชื่อดังอย่างฟีฟ่า 22 นะครับให้ค่าพลังเฟสเหนือกว่าเมสันกรีนวูดเหล่าบรรดาแฟนๆปีศาจแดงต่างออกแสดงความคิดเห็นไม่พอใจและก็ให้ความคิดต่างๆนานาหลังจากที่ eSport ค่ายผู้ผลิตเกมฟุตบอลยอดฮิตตระกูลฟีฟ่าได้ออกการจัดอันดับค่าพลังของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฟีฟ่ามีการกำหนดวางตำแหน่งทั่วโลกในวันที่ 1 ตุลาคมนี้แบบสวนทางกันโดยทางกรีนวูดเองวัย 19 ปีมีเวลานี้ทำไปแล้ว 3 ประตูในพรีเมียร์ลีกและก็ได้รับความเชื่อมั่นจากโซชาลงสนามมากกว่าเจดอน ซานโชแข้งใหม่เพื่อนร่วมทีมชาติกลับได้ค่าพลังเพียง 78 ในขณะที่อดีตแข้งดอร์ทมุนด์นั้นเนี่ยมีค่าพลัง 87 ในขณะที่ราฟาเอล วารานนะครับแล้วก็คริสเตียโน โรนัลโดมีค่าพลังอยู่ที่ 86 และ 91 ตามลำดับซึ่งในรายของเซียซีเว่นนั้นเป็นครั้งแรกไม่ติด 1 ใน 2 โดยอันดับแรกเป็นของลิโอเนล เมสซี่ของเปแอสเชมีค่าพลัง 93 และก็โรเบิร์ต เดวันดอฟสกี้ของบาเยิร์นมิวนิกมีค่าพลัง 92 ทางด้านมาร์ค โกรบิตนะครับยูทูบเบอร์เปิดเผยค่าพลังของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ 9 คนที่มีค่าพลัง 80 รวมถึงสกอตต์แม็กโทมิเน่แล้วก็เฟส 2 กองกลางของทีมมีค่าพลังเหนือกว่ากรีนวูดนอกจากนี้นะครับจะมีแฟนบอลเนี่ยคอเกมยังพูดถึงตรงนี้อีกด้วยว่ากรีนวูด 78 อย่างปล้นมากพวกเขาทำสกปรกเมื่อปีที่แล้วและพวกเขายังทำอีกครั้งหนึ่งฟิลโฟเดนค่าพลัง 84 บูคาโยซาก้าครับค่าพลัง 83 แต่กรีนวูด 78 ในขณะที่ความคิดเห็นของแฟนบอลอีกรายบอกว่าค่าพลังของกรีนวูด 78 เนี่ย ในฟีฟ่าใช่เกมนี้เป็นเรื่องที่ตลก ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ